ขาดหน้าปรังยามมื้อแลงครับ ที่แรกว่าสิใส่ท่อใหญ่โอ้ยบ่ใส่ดอกว่าซั่นดอก นี่มันก็ดังม่วนอยู่ นี่เสียงมันออกเสียงทุ้มกับเสียงทอง อันใส่ท่อใหญ่มันก็สิหนวกหูครับอันนี้มันมันดังสุภาพแล้วนะ มันเสียงทุ้ม เสียงทุ้มผสมกับเสียงทอง เสียงทองนี่คือเสียงเขก ของแซดที่ นกกันแซว ยามมื้อแลงเนี่ยนกกันแซวหลายนกทางไทยเอิ้นหยังก่อน ผมก็หาข้อมูลแปลบ่ทันตั้งแต่เทป ปีกายแล้ว ภาษาอีสานว่านกกันแซว นกกันแซวครับ โอ้ผู้สาวขี่รถ อยู่ถนนพุ่น มือสั่นแหน่จักหน่อยครับท่านผู้ชม มือสั่นมือสั่น บ่ได้เอาเสา เสามาตั้ง ผมก็สิ มอบตัวบัดนี้ใส่ อะไรล่ะ รูปเทือกตัวบัดนี้ ผัดกัน เพราะไอ้ ลูกทุบตัวนี้มันมันมันหักสองเทื่อแล้วเวลาผมขึ้นนะ ก็ตื่นได้จักหน่อย จับสองมือยังสั่นเลยนะครับท่านผู้ชม เบิ่งให้เด้อช่องมือใหม่เห่อรถไถท่านผู้ชมเอ๋ย YouTube มันครบปีมันก็แปลกเนาะเขาตัดชั่วโมงตัวครับ คือจังหนังครบอ่า หนังครบฉายในโรงอ่ะนะ วิดีโอใดมันครบปีเขาก็ตัดออกชั่วโมงเขาก็ลดลง เขาก็สร้างวิดีโอใหม่ไปเรื่อยๆ ทดแทนตัวเก่า ใส่ท่อใหญ่มันก็สิดังหนวกหูครับอันนี้มันดังเสียง เสียงทุ่มครับเสียงท่อง ตึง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 ตึกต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 ก เวลามันเขกมันปัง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 ตึกตึกปังปังตึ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 ง เสียงมันมวน แซดที่ อาที่มันมวนไปอีกแบบ อีที่เป็นเสียงทุ่มมาเนี่ย แซดที่แซดที่มันผสมเสียง เสียงท่องกับเสียงทุ่ม นะครับมันเขกปัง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 ตุ้มตุ้มตุ้มปังปังปังตุ้มตุ้ม ใกล้เข้ามาแล้วก็สิได้กดจากลูกทุบ ใส่ รูปเชือกมอบหน้า เอาละครับขอบคุณทุกท่านครับ